หวังว่าพี่น้องคงจำเหตุการณ์กันได้หลังจากที่แม่นวลครับได้พามานะครับเลี้ยงจนโตครับที่แท้จริงสายเลือดของพระมหากษัตริย์
มาปลูกบ้าน หลัง ยม มาปลูกกระท่อม ชายป่า เห็นแม่นวล ไรวาสนา มองแล้วชนะ สงสาร แม่กลมเกลี้ยง เลี้ยงลูก เฝ้าฟังลูก อุปถัมภ์
หนูจะ
ตั้งแต
ตัดคลิปตอนไห่นดีวะ
เช้า ยันค่ำ เห็นแม่ เขาทำงานบ้าน สงสารแท้ แม่เป็นหญิง ขาดที่พิง ที่พัก แม่ทนเลี้ยง ลูกรัก แบบไม่มีหลัก มีฐาน ใครสน
คนดูแพร่สดหลับปะเนี่ย
ลูกชาย แท้ๆมาปล่อยให้แม่
หนูว่าจะหลับ ดูตากูเลย แพร่จนจบเรื่องเลยไหมคะ
ขอทาน
ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่า
ชีวิตของข้าไพศาล
เพราะว่าเมื่อย เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไร
อาจจะแบบอาจจะพักมือช่วงนี้แล้วก็
ที่ต้องเกิดมาเป็นลูกขอทาน
จะแพร่ใหม่ตอน
แต่ชีวิตของข้า ก็ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจ
อาจจะ พักมือตอนนี้แล้วก็จะไป
กลับดีใจเสียด้วยซ้ำ
จะลอง
ส่วนทางด้านสีนวล
ที่ได้เกิดเป็นลูกของแม่นวล
จะพักมือตอน จะแพร่ตอนที่
มองดูสภาพของราชบุตร
พระจะ
ก็อดนึกถึงสายเลือดของตัวเองไม่ได้
เอายิ้มอ่ะอยากได้เฉยๆอยากได้เก็บไว้เฉยๆ
พร้อมด้วยผัวรัก
ยิ่งมองยิ่งสงสาร
ในคอลเลกชัน อะไร รูป
องค์ราชบุตรไม่น่าจะมาลำบากแบบนี้เลย
ทุกวันนี้ข้าสงสารเหลือเกิน
งั้นเดี๋ยวฝ้ายพักแขนตอนนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาดูใหม่นะจ๊ะทุกคน
ไม่รู้จะมีทางใดที่ช่วยแม่ได้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเดี๋ยว
ไพศาล
แม่
กลับมาใหม่
ไปสนมากจ้ะ
เจ้า
แม่
ทำงาน
สิ่งที่ไพศาลสงสัย
แม่จ๋า แม่
เมื่อยามยกมือไหว้แม่แม่กลับไหว้ตอบ
เออน่ารักดีเนี่ยวันนี้ยิ้มหวานมากเลยอะ
ทุกครั้งที่ไพศาลไหว้แม่
แต่พรุ่งนี้อยากมาออสโฟเอ็นมากเลย
แม่ต้องไหว้ตอบไพศาลทุกครั้งเลย
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้แมว
แม่ ไพศาลไม่เข้าใจจริง
ถ้าไม่ติดฝึกงานนะนอนนี่
ไพศาล
ๆมันหมายความว่าอะไรอะจ๊ะ
เฮ้ยกูลาป่วยได้นะเว้ย
อย่าคิดมากไปเลยนะลูกนะ
ทำไมกูเร็วจังอะ
คนแอดหนูมาเยอะจังวะ
แม่นวลนะ ต้องออกไปขอทานทุกวัน
คนแอดมาเยอะมากเลยอะ มีการบอกว่ารับแอดด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ ที่เขาให้ทานแม่
ได้ด้วยเหรอ
พักแป๊บนึงปวด
แม่ก็ต้องไหว้เขาเท่านั้นเลยลูก
เหลือหนึ่งนะเหลือหนึ่งอะหนึ่งไอ้นี่
มันเป็นความเคยชินของแม่
แม่จ๋า
อย่าคิดมากนะลูกนะ
แต่ไพศาลไม่เคยทำอะไรให้กับแม่เลย
พี่แมวกินก่อนดิอะ
แม่เท่านั้นที่ทำให้ไพศาลมีทุกวันนี้
อ่ะพี่แมว
ไพศาลต่างหาก
พี่เปลี่ยนมินพี่ก็ต้องกินก่อนเปล่า
ที่ต้องไหว้แม่ ขอนะแม่นะ
เออพี่ไม่กินก่อนอะ
เออกินก่อนค่อยเปลี่ยน
ต่อไปนี้อย่าไหว้ต่อแม่นะ
เดี๋ยวหมดไม่
ก็ได้ลูก นี่มันสายมากแล้วนะลูกนะ
หนูรู้สึกหนูจะเพลินเกินไป
ไพศาล
ไม่เห็นอ้วนเลยนี่
อยู่บ้านนะลูกเดี๋ยวแม่จะรีบออกไปขอทาน
ไก่ใช่ปะกินสิมินเดี๋ยวหนูป้อนนะ
จะได้ไปซื้อข้าวสาร ทำกับข้าวให้ลูกกินนะลูกนะไปลูกไป
แม่จ๋า
ขอบคุณค่ะ ฮะ อ๋ออ๋อของเจ้าของร้าน
ภาพที่ไพศาลเห็นตั้งแต่เด็ก
<laughs> เขาคงภูมิใจที่เรานั่งกินไก่เขา
แม่ต้องถือ
ใครอะ
พี่ติ๊ก
ราใบไม่เท่ามัน
เขามีหลายกิจการจังละ
บางวันก็ฝนตกลงแรง บางวันก็แดดร้อนจัด บางวันแม่แทบจะไม่ได้กินข้าว แม่ ไพศาลทนเห็นแม่ทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว
กินปะ
ไพศาล
ต่อไปนี้แม่ไม่ต้องลำบาก
แดกกันทุกอย่าง
ที่จะต้องออกไปขอทาน
ไพศาล
ไพศาลวันนี้จะออกไปขอทานแทนแม่เองนะจ๊ะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้นะลูกไพศาล ข้างนอกนะแดดมันร้อน รถรามันก็เยอะแยะไปหมดเลยไพศาลไม่เคยออกไปขอทาน เดี๋ยวไปเจอแดดร้อนๆจะเป็นลมเป็น
เดี๋ยวแบงค์ออก ต่อปะ
ไม่รู้
แรงไปนะลูกไม่ได้อยู่บ้าน
พี่แมว
แม่
เดี๋ยวแม่จะออกไปขอทานเอง
เดี๋ยวแบงค์ออกปะ
เดี๋ยวต้องบูออกก่อนดิ
บูออกก่อนปะ
ใครคะแม่หนูใช่ไหม
เราขอทานเราไปขอทานอีกรอบนะ
ขณะนี้นะครับกลับขอบคุณ
ออกตอนไหนอะ
เออของเราอ่ะ
สำหรับรางวัลนะครับมอบให้กับน้องน้ำเพชรนะครับ
อย่า
ถือไปก่อนนะ ฮะ ถือไปก่อน
เดี๋ยวจะออกแล้วเหรอ
แล้วถ่ายทอนเป็นขอทานอีก
อืมนะ
นานเนี่ย แป๊บนึง ไม่ถึงชั่วโมงหรอก โอ้โห
แม่
ประมาณ59 นาที
ข้าวคลิปกูหมดเลย
ไพศาลไม่เคยขออะไรแม่เลย
หนูแห้งตลอดเลย
แต่ครั้งนี้ไพศาลขอเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ตั้งแต่ต้นนะพูดเลย เอาไว้ไหนอะ
จะให้ไพศาลกราบไพศาลก็ยอมแม่
แต่วันนี้ไม่ได้ด่าใครนะหนูอะ
ไพศาล
จ๋า
ก็ได้ลูก
เขาอาจจะบอกอีข้างๆนี่ชอบเกินไปหรือเปล่า
ลูกไม่อายเขาใช่ไหมลูก
มันจะมีคำว่า
ที่มีแม่เป็นขอทาน
ยิ้มหวานน่ะทำไมเขายิ้มหวาน
เออ คลิปพี่อะ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลมอบกับ
ยิ้มหวานมากอ่ะ
พระเอกทองหยองของเรา
แล้ว เครือไก่ทอด
ขอบคุณครับ
ตัดยางทิ้งไปไหม
ครับ
เพลงนิดหนึ่งครับขอบคุณนะครับ
วาบ วาบเขาให้
ขอบคุณครับ
สำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
พี่นุชจัดปะ
ไพศาล ก็ได้ลูก ถ้าไพศาลจะไปแม่ไม่ว่า แต่แม่ให้ไปวันนี้แค่วันเดียว รีบไปและรีบกลับระวังตัวด้วยนะลูก
แต่แม่ไพศาลรีบกลับมานะแม่
เดี๋ยวต้องทาลิปใหม่นะ
ขอบคุณของแม่ ฉันกตัญญูเหลือเกินลูก
ทนความรบเร้าของลูกไม่ได้ครับเธอจึงได้ยอม
ข้างนอกแดดมันร้อนลูก
อันคำว่าแม่ สั้น รักคุณแม่นั้น สูงสุด ท่านให้กำเนิด
ขออันหนึ่ง
เกิดมนุษย์
ไม่ต้องขอหนูเตรียมหยิบให้อยู่แล้วมิน
สตรี บุรุษ เรือนร่าง
หนูซะด้วย
ม
สายเปย์รู้จัก
หา สัตตบุรุษ ท่าน ยังมีพุทธมารดา อันปวงมนุษย์ พุทธศาสนา
ปัดโถกินให้หมดเลยนะจะได้ทิ้ง
มีกตัญญูตาเป็นที่ตั้ง
จะได้เคลียร์ของ จะกินให้หมดแล้วเนี่ย
เมื่อสิ้นของทอง ส่องทวี แม่คือ ประทีป ส่องทาง
เห็นว่าแม่เหนื่อยมามาก เลี้ยงลูกมาจนโต
หนูไม่ลงเดี๋ยวมินก็ขโมยของหนูอะเด็ก
จะขอตอบแทนการออกไปขอทานแทนนะครับ
มินยิ่งที่อิฟอยู่
แต่ใจจริงแล้ว
มินยิ่งที่อิฟลูก
แม่นวลไม่อยากให้ราชบุตรได้พบกับความลำบาก
ไม่น่ามาลำบากพ่อแม่นวลเลย ไม่ได้สิ ลูกออกไปขอทาน
ลูกส่งตรงจากสวรรค์เหรอ
กลับมาจะต้องหิวข้าว เดี๋ยวนวลนะจะไปหุงข้าวไว้รอลูกดีกว่า
ถามว่าลงทำไมเหรอกูเนี่ย
วันนี้จะทำอะไร
หวังจะหุงข้าวไว้รอคอยราชบุตรไพศาล เมื่อเปิดปี๊บข้าวสารไม่มีข้าวสารแม้แต่เม็ดเดียวอยู่ในก้นปี๊บ
เดี๋ยว
แล้วราชบุตรกลับมาจะเอาข้าวที่ไหนเสวย เธอจะทำอย่างไรครับติดตามรับชมบทบาทจากน้องน้ำเพชรกันต่อครับพี่น้อง
หนูจะให้ลูกของแม่อดตายไม่ได้
ต่อไปใครอ่ะ
จะต้องรีบไปขอทานก่อนไพศาลรอแม่ก่อนลูกไพศาล
พี่แมวต่อไปใครออก